โอ้นกกา เต็มเลยค่ะ
กาเหรอปอง
กา
มากินอะไรอ่ะทำไมเยอะอะ ต้นไม้ยังไม่เยอะอะนกมาจองแล้วปอง
โอ้ยเขียวบ่ล่ะแม่
เออเออ ดูนกมันมาจองแต่ละต้นดิ
เป็นเอาเปาะไอแปะ
มันกี่ตัวจ้ามาจองอ่ะกี่ตัวจ้า
พุ่นพุ่นพุ่น นู่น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 
เห็นไหมเห็นไหม
นู่นแนวกล่องแบบหลาย
อุ้ยนก กาเหรอ
กา
ไม่เยอะแท้ เอาเดินเดินไปดูดิ เป็นร้อยเลยอ่ะ
ต้นไม้แม่ก็เอาปอไอแปะบ่ล่ะเขียว
คุณนะคุณยายเราเอาอันนั้นมาปลูก
หื
เอากล้วยมาปลูก
โอ้
ต้นกล้วย สวนกล้วยคุณยาย
ไปคุมหมองเนาะ
แสดงว่าคุณตาคุณยายมาเพิ่งกลับไป
อืม คนนะมันขยับขยับไปพุ่น
เออ
อิหยังเจ้าของที่มาหาเขาอยู่นี่
อะไรกันจ้าอะไรกันจ้า เรารู้จักกันเหรอเธอมาเห่าฉันทำไม
เจ้าที่ว่า
วันนี้ฝนตกโอ้ย
หญ้าเขียวเบิด
ดู เออหญ้าเริ่มเขียว คุณน่ะนกอีหยังวะ
ขยับไปทีละน้อยทีละน้อย
เออ <laughs> เห็นไหม กล้องเห็นนกไหม
เห็นเห็น
เต็มเลยน่ะเห็นไหมวุ้ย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 
นู่น
คุณ คุณ อะไรกันแต่มันเยอะแท้
มันอยากเพิ่งขยับไปเรื่อย
มันกลัวเราสิ เอ้าต้นตายก็มีต้นรอดก็มีวะ
เดี๋ยวนี้ไปก็เห็นสีเขียวหลายด้วยล่ะ
รอดเยอะอยู่ หญ้าคุณตากำลังขึ้นเป็นแผงเลย
อืม
น้ำหงเอาเจาะไอ้แจะก็มีบัดนี้ ประดูรอดหลายอยู่ประดูแถวนี้รอดหมดเลย ประดูรอดนะแถวนี้รอดหมดเลย กากากา เธอมาจองต้นไม้เหรอ เธอมาจองแล้วเหรอ ยังไม่เหยียบลูกน้ำมันไอ้นั่นมันลมมันลมลูก
โอ้ย โอ้ยแบบโลม
เออ นั่นเห็นบ่
นกกาโบยบิน
ออกหากิน
ร่าเริงแจ่มใส ดื้อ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 
คุณตามาปลูกตะไคร้ไว้ครับคุณยาย
ปักตะไคร้
รู้เลยว่าใครมา เพราะว่าแอนลีนกระป๋องนี้คุณยาย นี่รู้เลยว่าคุณยายมา ว้าคุณยายปลูกไอ้นั่น ข่าตะไคร้ เห็นบ่ คุณยายมาปลูกข่าตะไคร้ ต้น
กล้วย
กล้วย คุณยายมาปลูกไว้เรียบร้อย ต้นนี้ปลูกทีหลังรอดนะ รอดเบิดเลยนะ กากา เธอไม่กลัวฝนเหรอ อันนี้รอดเยอะอยู่ แต่ว่าน้ำน่ะ
มัน
สิรอดบ่ มันโหงน้ำเนาะ
อืม
ขังน้ำขังรอดบ่นั่น บ่รอดก็สิตรงนี้ละ น้ำมันขัง เอามาทางนี้ลูก มาดูทางนี้สิ
มันหล่มแถวนี้แล้วเนาะ คุบกบ
รอดเยอะอยู่นะ
ต้นอะไรแม่ อุ้ย
อันนี้ต้นแดง
ว้า หายไปทั้งเท้าเลย
อันนี้ต้นแดง อันนี้ต้นแดง
แดงจริงด้วย
อันนี้พะยูงนี่ลูก ดูไว้ นี่เป็นใบกลมๆ นี่ต้นพะยูง อันนี้ต้นพะยูงนะจ๊ะ อยู่รอดปลอดภัยนะ เทวดาคุ้มครอง อันนี้ต้นประดู่ป่าลูก นี่ใบแบบนี้ อันนี้ประดู่ป่านะ ประดู่ป่า อันนี้ที่เราปลูก ที่เฮาปลูกไอ้ล็อตที่สอง 400 กว่าต้นฝั่งเนี่ย รู้สึกว่าจะรอดเยอะ ฝนห้ำมาพอดี มาดูทางนี้ลูก
เดี๋ยวหนูล้มอีกนี่
ไม่ล้มหรอก
บ่ล้มอย่างใด หนูหายไปครึ่งเท้าละ
อันนี้ยางนาลูกนี่ น้ำหงเอาเจาะไอ้แจ๊ะล่ะ อันนี้ยางนารอดนะแม่ว่า เพราะว่ายางนาชอบน้ำ อันนี้ยางนาเหมือนกันนี่ มาแล่มแช่มชื่น ยิ้มให้เลย ยิ้มให้เลย เทวดารักษานะจ๊ะ เห็นบ่แตกใบล่ะ
อืม
มื้อนี้ฝนตกค่ะ ก็เลยชวนลูกสาวมาเบิ่งต้นไม้ที่ปลูกไว้นะคะ กะต้นตายกะคิดว่าบ่ตายค่ะ คิดว่าถืกฝนล่ะ เพราะว่าไม้ป่าเพิ่นก็สิบ่ตายไวปานใดดอกเนาะ ที่ต้น โอ้ย หมาอีหยังคือหลายแท้ เทิงหมาเทิงกาเทิงหยัง
หมาเจ้าของที่สามโต
<laughs> คิดว่าถ้าถืกฝนล่ะเพิ่นคือสิฟื้นอยู่ค่ะ
ไป อืมไปทักทาย เจ้าที่แน่
เออเพิ่นมาขวดอีหยังล่ะ
จ้ะ สามโต
ฮะ ไอ้โบ้แล้วมันมาอะไรอ่ะ คุณยายมาปลูกข่าตะไคร้ใบมะกรูดไว้ เพื่อมาตั้งแคมป์กินปีใหม่วะจ๊ะ คุณน่ะ ปลูกไว้อย่างดี อันนี้ หญ้าคุณยาย คุณยายมาปลูกไว้ เริ่มติดล่ะ
น้องหมา สวัสดี
มันมาขวดหยังล่ะบัดนี้
จ้ะ
เฮ้ยเฮ้ย ขวดหยังขวดหยัง
ต้นไม้บ่เหลือ
เฮ้ยเฮ้ย เป็นใครอ่ะ
มานี่มาน้องหมา
เบิ้งเบิ้ง ขวดหยังขวดหยัง มา กระดิกหางให้พร้อมเลย มานี่สิ ใครชื่ออะไรมารายงานตัว รู้จักกันเหรอ
ไอ้หนู
ไหนให้ดูหน้าสิ เธอทำอะไร เธ
มันคือตัวใหญ่แม่
อทำอะไร
แม่มันคือตัวใหญ่แฮะ
เธอทำอะไรเหรอ
อุ้ย
เธอเด็กเข้าสวนเหรอ ไหนเธอมารายงานตัว อันนี้เธอชื่ออะไร
โอ
เธอชื่ออะไรจ๊ะ
้
เธอชื่ออะไร หวายหวาย โบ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  ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไปพอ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  พอลูกพอพอลูกพอ
ฮัลโหล
ไม่เอาไม่เอาลูก ไปไปไป
ตัวโคตรใหญ่เลย
ไปไปไปพอแล้วลูกพอละพอละไม่เอาไม่เอาโนเลยลูกโนเลย แม่ก็กลัวเธอเหมือนกันนะแม่กลัวเธอ <laughs> มา มาลูก มา มา
โอ้
ก็อดซิลล่าเลย
ตัวโคตรใหญ่เลย สวัสดี ไอหัวยุ่ง
ฮัลโหล เธอเหมือนหมียักษ์เลย รู้ไหม เราก็กลัวเธอเหมือนกันนะ
ไอตัวนั้นโคตรน่ากลัวเลย
หมาข้างบ้าน หมาไอสวนนั่นค่ะ
ตัวแบบใหญ่
แต่ว่าเราตัวใหญ่แฮงนะ
ตัวใหญ่แฮง
แต่ว่าเราก็บ่กัดดอก แต่ว่าเฮาก็ย้านเนาะ
แล้วฟันนำเลย
เออ ไม่เอาลูก ไม่เอา โน โนเลยนะ แม่ไม่ได้ทำอะไรเธอนะ
มันไม่ขุดหม่องใดวะมึง
นั่นนี่มันมาขวด มันอาจสิมาหาอีหยังก็ได้
หากะปูกิน
หากะปู มันมาขวดหยัง เออ เธอขวดอะไร เธอขวดอะไร
โอ้ยเด้ โอ้ หม่องนี้มันชื้นไง
เออ มันอาจสิมาหาปูหาหนูหาหยังอ่ะ เอากี่นาทีแล้วลูก
9 จะ 10 นาทีแล้ว
เอาโบเอ้ยโบ บายบายหน่อยลูก
หมู ไอ้หนู
ไอ้หนู ไอ้หนู
ฮัลโหล บ๊ายบาย
เรารักกันนะ เธอดูแลสวนให้ฉันหน่อยนะ นะ โอเค
สวัสดี บ๊ายบาย
บายบายลูก บายบาย เดี๋ยวฉันจะไปดูไอ้นั้นก่อนนะเธอ
บ๊ายบาย
ปลูกบวบไว้ กองกองมาดูสิ แม่ปลูกบวบไว้
ไว้เหยียบต้นไม้
บายบายไปกับน้องเนี่ย
บ๊ายบาย
บายบายนะเธอ
ไอ้หนู
เออ
ตัวใหญ่ ฮัลโหล บ๊ายบาย
ฮัลโหล ฮัลโหล ถ้าเธอมีลูกฉันขอตัวหนึ่งนะ
นี่ โอ้ย
นะ แบล็ค ขุดละ แบล็คนะ
ขุดแล้ว ขุดแล้ว
ไป ไปลูก ไป ไปดูไอ้นั่น
มีอย่างในดิน มีอะไรในดิน
ขวดอะไรล่ะลูก
อยาก อ๋อ มันต้องมีอย่างในดินเนี่ยเลย
เออ กบเขียดล่ะลูก
เออ
ไป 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 ไป
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวให้แม่ เออ เออ ไป เดี๋ยวแม่จะถ่ายรูปนั้น
อนามุย ไม่รู้หน้าหมาตัวไหน
เออ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไอตัวนี้มันหล่อนะ
มันน่ากลัว
เออ แต่เดินมาตอนแรกแม่ก็กลัวนะ
กลัว
แต่ดีสิมีใหม่อยู่
เออ
เออ
บ๊ายบาย
ฝนตก น่ารัก ลิ้นเหยาะ
บ๊ายบาย
โอเคลูก